ทีนี้ไปดูบรรยากาศของวันสารทเดือน10ในมหาวิทยาลัยกันบ้างนะครับโดยคณะศิลปศาสตร์มอ.จัดการแข่งขันขูดมะพร้าวประเภทนักศึกษาและบุคลากรในงานสืบสานประเพณีบุญสารทเดือน10แต่ละทีมนะครับแต่งกายด้วยชุดไทยแหวกแนวออกลีลาเต้นไม่ธรรมดาเลยครับ พาไปดูบรรยากาศการแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายมะพร้าวโบราณหรือที่ชาวใต้เรียกกันว่าเหล็กขูดนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานสืบสานประเพณีบุญสารทเดือน10สืบศาสตร์ร่วมสมัยนะครับจัดขึ้นที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับซึ่งกิจกรรมนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันแบ่งออกเป็น2ประเภทประกอบด้วยประเภทนักศึกษาและประเภทบุคลากรนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมถึงจากมหาวิทยาลัยทักษิณและมทรศรีวิชัยสงขลาเข้าร่วมแข่งขันกว่า10ทีมทีมละ3คนนะครับ ซึ่งเมื่อปรากฏโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเพราะว่าแต่ละทีมต่างแต่งกายมาด้วยชุดไทยพื้นเมืองประดับตกแต่งแหวกแนวครับมีทั้งชุดใต้แบบคนใต้ที่ปิ่นโตไปวัดรวมไปถึงชุดไทยสบายเฉียงชุดพี่คล้าวทองกวาวสีสันจัดจ้านหรือแม้กระทั่งชุดหนุมานเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครเลยครับ
โดยการแข่งขันนะคะเริ่มต้นด้วยสัญญาณบรรเลงเพลงจากวงกลองยาวจังหวะสามช่าแต่ละทีมก็จะเริ่มนั่งบนกระต่ายขูดมะพร้าวออกลีลาขูดแบบสุดแรงและเมื่อเหนื่อยก็จะสลับสับเปลี่ยนคนกันไปเรื่อยๆแต่บางทีมนะคะก็ขูดทีละน้อยเหมือนไม่ได้มาแข่งนะคะเพื่อเอารางวัลเน้นในเรื่องของการเต้นโชว์สเต็ปรำวงสายย่อเอาความสนุกสนานมากกว่าท่ามกลางกองเชียร์คับคั่งที่ส่งเสียงกรี๊ดพร้อมกับเต้นไปด้วยอย่างสุดมันเช่นกันและเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับการแข่งขันในครั้งนี้คือระหว่างการแข่งขันคณะกรรมการจะประกาศให้ใช้ท่าขูดบังคับเป็นระยะระยะซึ่งผู้ที่เข้าแข่งขันจะต้องหันหลังเพื่อขูดมะพร้าวโดยเกณฑ์การให้คะแนนประกอบด้วยต้องขูดมะพร้าวให้ได้คุณภาพดีไม่มีขุยหรือไม่มีเศษเปลือกมะพร้าวลงไปปะปนและต้องได้เนื้อมะพร้าวในปริมาณมากและ
ครับ
ในเรื่องของการแต่งกายนะคะก็ต้อง รวมไปถึง ควบคู่ไปกับลีลาการขูดก็ต้องดีเป็นเลิศด้วยค่ะ
ลีลา ทางนี้นะครับผลการแข่งขันปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศประเภทนักศึกษานะครับได้แก่ทีมคณะนิติศาสตร์มอ.และประเภทบุคลากรได้แก่ทีมสถาบันกัลยาณิวัฒนาได้รับรางวัลทีมละ 2,000 บาทครับนอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษกับรางวัลกองเชียร์ดีเด่นด้วยนะครับได้แก่ทีมคณะวิทยาการการจัดการมอ.ส่วนทีมที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับก็จะได้เนื้อมะพร้าวที่ขูดนี่แหละครับและก็กระต่ายที่ขูดกลับบ้านไปเลยนะครับสำหรับการจัดการแข่งขันในงานสืบสานประเพณีบุญสารทเดือน10สืบศาสตร์ร่วมสมัยนะครับในงานนี้ก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Way of Life Way of Food and Way of Forward นะครับจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่าง 3 มหาวิทยาลัย ก็คือคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถาบันทักษิณคดีศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณและสำนักการจัดการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบทอด ส่งเสริมประเพณีบุญสารทเดือน10และการแสดงพื้นบ้านหนังตะลุง ให้อยู่ในสังคมถิ่นใต้ และสังคมไทยอย่างยั่งยืน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเผยแพร่ประเพณีบุญสารทเดือน10ให้แก่นักศึกษาบุคลากร และผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้ประเพณีอย่างถูกต้องครับ
ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดเสวนามีนิทรรศการการสืบสานร่วมสมัยการสาธิตการเล่นหนังตะลุงรวมถึงการทำหัตถกรรมสินค้าพื้นเมืองและกิจกรรมอีกมากมายทั้งนี้งานบุญสารทเดือน10ของพี่น้องชาวใต้ในปีนี้บุญแรกตรงกับวันที่ 30 กันยายน 2566 และบุญหลังตรงกับวันที่ 14 ตุลาคม 2566 ค่ะ